สวัสดีครับ Dream The freedom ครับ คลิปนี้ผมมีเครื่องพ่นฆ่าเชื้อนาโนมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ ผมใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกจุดสังเกตก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาเครื่องไปใช้งาน เราควรจะรู้อะไรบ้าง แล้วก็มีจุดสังเกตตรงไหนบ้าง ที่เราควรจะสังเกตก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ จุดสังเกตแรกก็คือบริเวณหัวฉีดตรงนี้นะครับ หัวฉีดควรจะเป็นโลหะ ไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองอลูมิเนียมสแตนเลสก็ได้นะครับ ไม่ควรเลือกหัวฉีดแบบที่เป็นพลาสติกนะครับ เพราะหัวฉีดที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะมีความสึกหรอง่ายเวลาที่ใช้งานไปนานๆ รูที่ใช้ฉีดน้ำถ้าเป็นหัวแบบพลาสติก เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ รูจะกว้างขึ้นเรื่อยๆละอองน้ำที่ได้ไม่เป็นละอองเล็กแบบนาโนนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ แต่ถ้าเป็นหัวฉีดแบบโลหะแบบนี้ อายุการใช้งานก็จะยาวนานกว่าหัวที่เป็นแบบพลาสติกนะครับ จุดสังเกตที่ 2 ก็คือหลอดไฟ UV ที่อยู่รอบๆหัวฉีดตรงนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 8 ดวงนะครับ บางรุ่นเขาจะมีตั้งแต่ 1 ดวง 2 ดวง 4 ดวง 6 ดวง แล้วก็ 8 ดวงแบบรุ่นนี้นะครับ แต่ละรุ่นเขาก็จะให้มาไม่เท่ากันนะครับ หลอด UV เขาก็จะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยนะครับ แสดงว่าถ้ามียิ่งมากก็น่าจะยิ่งดีนะครับสำหรับรุ่นนี้เขามีมาให้ 8 ดวงนะครับ ส่วนจุดสังเกตจุดที่ 3 นะครับ บริเวณนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดการทำงานนะครับ ทั้งเปิดให้หลอด UV ติด แล้วก็สั่งให้เครื่องพ่นละอองนาโนออกมานะครับ ก็จะใช้ควบคุมที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดเบาๆเนี่ย เครื่องก็จะทำงาน แต่เวลาเราปล่อยมือเครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่ถ้าเรากดแรงขึ้นอีกนิดนึง เครื่องก็จะทำงานค้างนะครับ เราจะให้เครื่องหยุดเราก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ทั้งสองแบบนะครับ การติดตั้งสวิตช์บริเวณนี้จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่านิ้วเราก็จะกดสวิตช์ได้สะดวกขึ้นนะครับ แต่ละรุ่นจะติดตั้งสวิตช์ควบคุมไว้คนละตำแหน่งกันนะครับ อาจจะติดตั้งไว้ทางด้านหลังด้านข้างนะครับ แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะบีบสวิตช์แล้วก็จับใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ จุดสังเกตที่4นะครับก็คือสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ใช้ปิดไม่ให้ปั๊มทำงานก็คือไม่มีละอองน้ำออกมาก็ได้นะครับเราจะเปิดเฉพาะแสง UV แบบนี้แต่จะไม่มีละอองน้ำออกมานะครับแต่ถ้าเราบิดสวิตช์ตรงนี้ละอองน้ำก็จะพุ่งออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆตามที่เราปรับ ที่สวิตช์ควบคุมตัวนี้นะครับสวิตช์ควบคุมตัวนี้จะมี volume หมุนให้น้ำออกมา แรงขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็จะสามารถปรับลด ให้น้ำออกมาน้อยได้นะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับเพราะว่าเป็น volume หมุนได้นะครับ จุดสังเกตสุดท้ายก็คือตำแหน่งการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เขาจะแถมสายชาร์จมาให้นะครับสายชาร์จเราก็เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์ที่ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับกระบอกใส่น้ำสำหรับรุ่นนี้ให้มา800มิลลิลิตรนะครับก็เกือบๆ1ลิตรนะครับก็จุน้ำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับก่อนที่เราจะเปิดเครื่องใช้งานสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือละอองที่พ่นออกมาเป็นละอองแบบนาโนความละเอียดค่อนข้างสูงเวลาที่โดนผิวหนังเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเวลาที่ฉีดพ่นต้องระมัดระวังไม่ให้โดนผิวหนังแล้วก็ตานะครับเพราะจะเป็นอันตรายแล้วก็แสง UV เป็นอันตรายกับดวงตาแล้วก็ผิวหนังนะครับไม่ควรจะเปิดหลอด UV ใส่ตากันหรือว่าใส่ผิวหนังนะครับเพราะว่าแสง UV เป็นแสงที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ลองไปเปิดใช้งานกันเลยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างดีนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่องไปใช้งานนะครับผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานนะครับว่าเวลาที่เราจะเลือกเครื่องแบบนี้ไปใช้งานเราควรจะเลือกแบบไหนแล้วก็มีจุดสังเกตตรงไหนบ้างที่เราควรจะต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ